เชิญครับนาย
เออ
สวัสดีครับนาย
เออดีมากไอ้ตาม มานี่มานี่
ครับ
ช่วงนี้น่ะศัตรูกูมันเยอะมึงเข้าใจไหมคนรักมีคนเกลียดมี
ครับผม
มึงต้องดูแลให้ดีอย่าให้เขาเข้ามาในบ้าน
ได้ครับผม
เห็นคนแปลกหน้าจัดการเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนเสื้อผ้าตอนเย็นไปประชุม ดีมาก
หยุด อย่าขยับ หันหน้ามา อย่าตุกติก ยกมือขึ้น
ตามเสียงอะไรวะ
โจรครับท่าน
เฮ้ย โอ้โหอย่าบอกนะมึงจัดการ
ใช่ครับ
กูเลือกคนไม่ผิดจริงๆ
ขอบคุณครับนาย
โอ้คักเนาะเบรกคักเนาะ เสียใจหลาย เอาไปยังต้องต้องเบิ้ลอ่ะต้องเบิ้ล
เอาก็ต้องเบิ้ลแล้วเนาะ
อ๋อต้องเบิ้ลมันก็ยังเบรกดูแท้ ฮะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนี่ย
ลง ลง